อั้ม พัชราภา หน้ามืดกลางงาน เกือบล้มต่อหน้าแฟนคลับ ในทุกครั้งที่ชื่อของซุปตาร์เบอร์หนึ่งอย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อปรากฏตัว ไม่ว่าจะที่ไหนก็มักจะสร้างความตื่นเต้นและเสียงฮือฮาได้เสมอค่ะ แต่ล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานตลาดอั้มอั้มที่เซ็นทรัลลาดพร้าว กลับทำให้แฟนคลับใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน เพราะอั้มเกิดอาการหน้ามืด จนเกือบล้มต่อหน้าสื่อและแฟนๆ ที่มาร่วมงานนับพันคน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความตกใจให้กับผู้ที่อยู่ในงาน แต่ยังกลายเป็นกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ วันนั้นบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความคึกคัก ร้านค้าและบูธต่างๆ ถูกจัดอย่างอลังการ และแน่นอนว่าคนจำนวนมหาศาลต่างมารอพบซุปตาร์ขวัญใจตลอดกาลอย่างอั้ม พัชราภา เธอเดินทางมางานตั้งแต่เช้าเพื่อดูแลรายละเอียดทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่การจัดบูธ การพูดคุยกับทีมงาน ไปจนถึงการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ แต่ด้วยความทุ่มเทมากเกินไป บวกกับการพักผ่อนที่น้อย ทำให้ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนในช่วงบ่าย เมื่อเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน จู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืดขึ้นมาทันที ทำให้ต้องหยุดพักกลางคัน และเกือบล้มลงต่อหน้าทุกคนค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่สื่อบันทึกไว้ชัดเจนคือ อั้มยกมือแตะหน้าผาก สีหน้าเริ่มซีด และมีทีมงานรีบเข้ามาพยุงทันที เพื่อกันไม่ให้เธอล้มลงต่อหน้าสื่อและแฟนคลับในงานนับพันคน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความตกใจให้กับผู้ที่อยู่ในงาน แต่ยังกลายเป็นกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ วันนั้นบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความคึกคัก ร้านค้าและบูธต่างๆ ถูกจัดอย่างอลังการ และแน่นอนว่าคนจำนวนมหาศาลต่างมารอพบซุปตาร์ขวัญใจตลอดกาลอย่างอั้ม พัชราภา เธอเดินทางมางานตั้งแต่เช้า เพื่อดูแลรายละเอียดทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่การจัดบูธ การพูดคุยกับทีมงาน ไปจนถึงการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ แต่ด้วยความทุ่มเทมากเกินไป บวกกับการพักผ่อนที่น้อย ทำให้ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนในช่วงบ่าย เมื่อเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน จู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืดขึ้นมาทันที ทำให้ต้องหยุดพักกลางคัน และเกือบล้มลงต่อหน้าทุกคนค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่สื่อบันทึกไว้ชัดเจนคือ อั้มยกมือแตะหน้าผาก สีหน้าเริ่มซีด และมีทีมงานรีบเข้ามาพยุงทันที เพื่อกันไม่ให้เธอล้มลงไปต่อหน้าสื่อและแฟนคลับในงานนับพันคน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความตกใจให้กับผู้ที่อยู่ในงาน แต่ยังกลายเป็นกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ ภายหลังจากที่อั้มได้พักและดื่มน้ำ เธอก็กลับมายิ้มให้แฟนคลับ พร้อมพูดติดตลกว่าไม่เป็นอะไรนะคะ แค่ความดันต่ำ เพื่อให้บรรยากาศเบาลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว หลายคนยังคงกังวลถึงสุขภาพของเธออย่างมากค่ะ เนื่องจากอั้มเป็นที่รู้กันดีว่า เธอมักจะพักผ่อนน้อย และทำงานติดต่อกันแทบทุกวัน โดยเฉพาะช่วงที่ต้องจัดงานใหญ่แบบนี้ เธอแทบไม่ได้หยุดพักเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้แฟนๆซาบซึ้งก็คือ แม้จะมีอาการหน้ามืด แต่เธอก็ยังพยายามยืนต่อสู้ ไม่ยอมยกเลิกงานหรือเดินออกไปพักนานๆ กลับเลือกที่จะอยู่กับแฟนคลับต่อจนจบงานด้วยรอยยิ้ม นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่ทำให้เธอครองใจแฟนคลับมายาวนานหลายสิบปี เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อั้มก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท และความเป็นมืออาชีพในทุกครั้งที่ออกงาน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว โลกโซเชียลต่างพูดถึงอั้ม พัชราภาอย่างหนัก หลายคนติดแฮชแท็กให้กำลังใจ บางข้อความระบุว่า อั้มคือตำนาน แต่ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ต้องพักผ่อนเหมือนกันนะ ข้อความนี้กลายเป็นไวรัลและถูกแชร์ต่อกันอย่างมาก เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่แม้เธอจะเป็นซุปตาร์เบอร์หนึ่ง แต่ก็ยังมีขีดจำกัดของร่างกายเหมือนกับทุกคนค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงก็คือ การที่อดีตคนรักอย่างไฮโซโพกก็อยู่ในงานด้วย และถูกจับภาพได้ว่าแสดงความเป็นห่วงต่ออั้มอย่างชัดเจนทำให้แฟนๆ ยิ่งอิน และจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้นไปอีก ดราม่าความรักก็ปะปนเข้ามากับเหตุการณ์ครั้งนี้ กลายเป็นกระแสสองทางที่ทั้งแฟนคลับ และชาวเน็ตพากันถกเถียงค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่การเกือบล้มกลางงานของดาราคนหนึ่ง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเหนื่อยล้าของซุปตาร์ที่ต้องแบกรับทั้งความคาดหวังจากแฟนคลับ แรงกดดันจากงาน และภาระที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตจริง ๆ คำถามที่ตามมาคือ เมื่อไหร่เธอจะได้มีเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง หรือเรากำลังเฝ้าดูซุปตาร์ที่รัก ค่อยๆ หมดแรงลงต่อหน้าต่อตาโดยไม่รู้ตัวคะ ถึงแม้ว่าอั้มจะยืนยันว่าเธอสบายดี แต่เหตุการณ์หน้ามืดครั้งนี้ก็กลายเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอควรใส่ใจสุขภาพมากกว่าที่เคย เพราะแฟนๆ คงไม่มีใครอยากเห็นซุปตาร์ในดวงใจ ล้มลงจริง ๆ บนเวทีอีกแน่นอนค่ะ